ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดเปิดวอลก่อน
ไม่ไม่ผมรุ่นผมรุ่นนะใคร
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักดักสักเพียงไหน ด้วย
อ่ะหนึ่งสองสามเอาเลยเอาเลยเอา
สามสองหนึ่งเริ่ม
เอ๋สู้เอาก้อนเอาเอาเอาก้อนเอาเนี่ย
แล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาหน่อย ไอ้เหี้ยตายยาก
น้ำไม่เยอะเลยเรียบร้อย
เย่ เมเมซี่เป็นผู้ชนะครับ
โอ้ น้องเมซี่โคตรเอาอ่ะ
ลงมาใครจะเจอเอคนนี้มาหนึ่งสองสาม
ไปเลย เออเออเออ
เฮ้ยใจเย็นโอ้โห โอ้โหคนนี้เอาเลยเหรอ
เออเออเออเปิดก่อนได้เปรียบไว้เออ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 ไอ้เหี้ย
โดนโดน เอาเลย
เออดิ มาเลย ไปดิ
เอาเสือกไม่ไปอีกเอา
โดดไปดิเออเอาแล้วโอ้โห
พี่รักมึงอะไร
โอ้โหโอ้โห
ได้ได้ แป๊บนึงพวกพี่เล่นกิจกรรม
เอายัดกันแล้วยัดกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันนะครับ
เอ้ย เอ้ย
เออคุณคุณ
ลุมแม่งลุมแม่งลุมแม่ง ลุม
ลงลงแม่ง
ลุม
ลงมัน
ลุม
เฮ้ยอย่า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 
อย่า
โอ้โห ไม่ฟักกันเลย
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลงครับพี่รักยวนเมืองอะไรครับ
แป๊บนึง
อย่าอย่าเพื่อนอย่า
เฮ้ยปั๊มย้ายหน่อยปั๊มย้ายหน่อย
วันแน่เข้ามา
อยู่เมืองอะไรกันครับอยู่เมืองอะไรกันครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยของจริง จะหกล้มสมสารคลุกลานปางตายลุก
Don't be scared.